สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Turbo จาก Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ยังเป็นการทดลอง deck จาก โอ พี ศูนย์ สาม กันเช่นเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นคุณเกียร์กับ leader Roronoa Zoro สีแดง ส่วนฝั่งขวาเป็นผมนั่นเองก็คือ leader Nami เช่นเดิมต่อจากคลิปที่แล้วก็เลยนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Full โอ พี ศูนย์ สาม นะฮะ ยังจะไม่ไม่ได้ใส่เจ้าคู่หูคู่ฮาโมจิเห็นคาปาจินะครับผม แล้วก็เริ่ม turn ที่ Turbo ก่อนนะผมเปิดลงมาเป็นคายะจั่วสองทิ้งสองนะฮะ แล้วก็ทิ้งเป็นส่วนของอะไรอะไอชาติคารุเน่อะไรเนี่ยนั่นแต่เจ้านี่น่าจะชื่อปาตีนะฮะ แล้วก็ผ่าน turn เข้า turn คุณเกียร์สองด้งแล้วผ่านเลยนะฮะ กลับมาที่ turn ของ Turbo เปิดสามด้งครับผม ดูซิจะได้อะไร ก็ถ้าจะให้ดีนะ เอาเป็นกินข้าวอ่ะไอ้กินตอนกำลังหิวอ่ะน่าจะได้จั่วสองแต่ลงมาเป็นเจ้าหัวฟูนะครับผมต้องขอบคุณคุณคลิปที่แล้วมากนะครับ มีคอมเมนต์บอกว่าเขาชื่อไกมอนนะฮะผมจำได้แล้ว คือไกมอนคนป่า ทุกครั้งใครก็ตามที่ตีเข้า หลีอาเข้า life ของฝ่ายอีกฝ่ายนะ ก็คือคุณเกียร์เนี่ย ผมจะได้โม่สามใบนะฮะ แล้วก็แต่ต้องทิ้งเจ้าตัวไกมอนคนป่านี้ลงหลุมไปนะครับ เอามาวางทิ้งไว้เฉยๆ แต่ว่านี่ฮะโดนคุณเกียร์ลงวิสต้า เค โอ ไปเลยไม่น่าลงตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ ควรที่จะแบบว่าโจมตีใน turn ไหนอ่ะ ก็วางคุณไกมอนไว้ตรงนั้นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นตีเข้ามาอีก หกพัน ครับ ก็แถบสองนะครับผมเป็นหนังกระติกอูซอฟนะฮะ บวก สองพัน นะครับผม แล้วก็โม่หนึ่งง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็โม่เป็นคุณไกมอนคนป่านะฮะ แล้วก็หมดด้งแล้วของคุณเกียร์เข้า turn ของ Turbo ฮะ มาดูกันครับว่ากับ deck aggro ที่มีความรุนแรงรวดเร็วอย่างเงี้ย deck Nami ที่เป็น Full โอ พี ศูนย์ สาม เนี่ยจะต้านทานได้สักแค่ไหน และบิดสุดตัวนะห้าด้ง หรือเปล่าหรือรวบเฉยๆ ถ้าแบบนี้จะเป็นเจ้าเชฟขาแดงนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นใคร และยังไงดีฮะยังนะผมยังไม่บิดนะฮะ เพราะถ้าเกิดว่าดีดวิต้ากลับขึ้นมือไปเนี่ยก็จะได้ลงมา เค โอ ได้อีกรอบ อันนี้คืออันตรายอันตรายนะครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของบล็อกกง blocker อะไรอย่างนี้ที่ power ต่ำกว่า สามพัน อยู่ แล้วก็ยังไงฮะ บิดสี่พอนะครับผม เป็นใครครับ เป็นอุโซปนะครับผม บัตรเด็ดของ deck Nami จากนั้นติดหนึ่งเพื่อเปิด skill นะครับผม ติด rush แล้วก็ตีเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเข้านะฮะ จะได้โม่เจ็ดใบแล้วคุณเกียร์ take นะครับผม เอาละฮะ แบบนี้ได้โม่เจ็ดใบนะฮะ ได้โม่ตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียว โม่ไปฮะ กินข้าว โนยิโกะ เชฟขาแดง คุณคายะ แล้วก็อะไรเนี่ย มองไม่เห็นนะครับผม อ่ะ แล้วก็ยังไงต่อฮะ จะตีด้วย Nami ไหม แต่ก็ผ่าน turn นะฮะ ก็คือ Nami มีความสามารถติดหนึ่งด้งแล้วตีเนี่ย จะได้โม่หนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดเข้า life ของฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าแบบเนี้ยไม่ตีดีกว่านะฮะ ตีเอา life ทำไมถ้าเกิดในเมื่อเราต้องการจะโม่เขาอยู่แล้ว ก็เข้า turn ของคุณเกียร์ครับผม ก็ยังไม่มี blocker นะครับผมในส่วนของฝั่งเทอร์โบ แบบนี้คือต้องพึ่งการการ์ดจากบนมือเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ด้ง tap out แบบนี้ค่อนข้างอันตรายเมื่ออยู่ต่อหน้า deck โซโล เพราะว่าตัว rush ก็มีค่อนข้างพอสมควรและ buff จากโซโลไป หนึ่งพัน ที่วิต้านะครับ แล้วก็ติดอีกหนึ่งด้งเป็น ห้าพัน พอดี เอาที่อุซบกันเลยทีเดียวนะฮะ แบบนี้ก็ปล่อยไปเลย เพราะว่ายังไงก็รู้นะฮะ โดนซ้ำด้วยโซโลแน่นอน แล้วก็ไปฮะอีก หกพัน take ครับผม life แรกของเทอร์โบเหลือ สี่ life แล้วนะฮะ เท่ากันแล้วนะครับตอนนี้ จากนั้นบิดลงมาเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยแหละคือ deck โซโลจริงๆ อยู่ๆนึกจะ rush ก็ rush จริงๆ แล้ว take ไปอีกหนึ่ง life ไม่ได้ trigger นะครับผม แล้วได้เป็น blocker อีกหนึ่งตัวของคุณเกียร์ และเข้า turn ของเทอร์โบฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าโดนไปสอง life ใน turn เดียวนี่เสียหายหลายแสนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยไม่มียั้งมือนะครับสำหรับคุณเกียร์คือยังไงตอนเนี้ยเป้าหมายของเทอร์โบคือต้องเอานามิตีตัดในส่วนของไม่โซโลก็วิสตาให้ได้นะครับ ต้องตัด wave ให้ได้ไม่งั้นจะโดนอีกสอง life นะครับใน turn หน้า และดูฮะจะทำอย่างไร คือยกขึ้นมือไปเนี่ยไม่มีดีทั้งนั้นเลยนะ โซโลก็ลงมา rush ได้ ในส่วนของวิต้าก็ลงมา เค โอ ได้นะครับผม และไปครับแต่ลูกผู้ชายต้องลุยครับผม เชฟขาแดงเอฟเฟกต์แรกนะฮะ ยกคอสามขึ้นมือ ยกในส่วนของ blocker ขึ้นไปฮะ และจากนั้นจะได้โม่นะครับผม โม่สามนะครับผม ไปฮะ หนังกระติกอุซบกับคุณเบนเมลนะฮะ คือต้องเคลียร์ blocker ก่อน เพราะจะเอานามิตีเข้าไปที่ character ของคุณเกียร์ ไม่งั้นชอปเปอร์โดดมาบล็อกแน่ จากนั้นติดหนึ่งด้งครับผม ตีไปที่โซโลขอ สองพัน นะฮะ ต้องดูแล้วฮะ ขอ สองพัน แบบนี้ก็ไม่น่ายากแล้วให้เป็นนี่ฮะคุณมากิโนะแล้วผ่าน turn นะฮะ เข้า turn ของคุณเกียร์ โอ้โห การยก blocker ชอปเปอร์ไปเลยไม่ค่อยมีความหมายอะไรเท่าไหร่นะ เพราะคุณเกียร์สามารถไล่มาง่ายๆ คือไล่แค่หนึ่ง เอาละฮะ แต่ก็แลกกันไปได้อะไรนะ คุณโนยิโกะ ไม่ใช่โนยิโกะ ชื่ออะไรนะ เจมากิโนะครับผม อ่า ลืมลืมโทษทีครับ แล้วมาอีก ห้าพัน เข้าไปที่ leader ครับผม และไปครับเป็นเจ้าปาตีนะครับผม แล้ว โอ้โห โดนเจสพิทัลสุดตัวเลย คือ หกพัน พอดีนะ เชฟขาแดงแล้วไปอีก หกพัน จุกๆ ทั้งนั้นนะครับ จากคุณเกียร์มีหนึ่งด้งแบบนี้ต้องขอหนังกระติกอุซบอีกหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมครับ เป็นหนังกระติกอุซบนะฮะ โม่หนึ่งแล้วบวก สองพัน ไปฮะ แต่โม่โดนเป็นกินข้าวนะฮะ ควรจะอยู่ในไลน์ที่สุดและไอ้ใบกินข้าวนะ แต่ไม่ใช่ คือแบบว่า ถ้าเป็น trigger อ้าวแล้ว trigger นะครับผม ยังไงดีครับตอนนี้จากการโจมตีของโซโลนะฮะ คิดเลยนะฮะกำลังดูขออนุญาตดู นิดนึงนะผมแล้วไปครับผมเป็นอีเวนต์นะฮะกลับขึ้น ขึ้นมือไปนะครับผม แล้วก็ไล่ลงมาเป็น blocker ชอปเปอร์แล้วผ่าน turn เอานะอย่างน้อยก็ต้องใช้นะครับผมก็คือจะไล่ลงมาก็ต้องเสียสามด้งสำหรับฝั่งคุณเกียร์ถึงแม้จะ rush ก็ตาม กลับมาเข้า turn Turbo ฮะโดนไปหนึ่ง life เมื่อกี้เหลือสอง life นะ ยังโม่อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยนะครับผม ต้องดูแล้วฮะจะเล่นอย่างไรในบอร์ดก็ไม่มีอะไรเลยมีแต่เจ้าคายะ คือจริงๆอ่ะถ้าจะเล่นแบบจัดดีๆนะควรใส่เป็น event Overheat นะครับผมเพราะว่า Overheat เนี่ยไม่ได้บวก สี่พัน ไม่พอจะเอาคอร์ส อ่าสามเนี่ยกลับขึ้นมือเราสามารถดึงคายะกลับขึ้นไปใช้ความสามารถจั่วสองทิ้งสองต่อได้และตีเข้าไปที่วิต้าแล้วก็ protect สามพัน นะครับผมโอ้โหยอมปากาดไปเลยนะสำหรับคุณเกียร์ แบบนี้นี่งานหยาบนะฮะ ตัด wave ในส่วนของคุณเกียร์ได้ turn หน้าอาจจะเจอสาม wave ด้วยนะฮะจากนั้นไปครับ สามพัน ครับผม buff ที่คายะไปสามด้งเป็น สามพัน เท่ากันจะทำอย่างไรครับคุณเกียร์แล้วยอมทิ้งโรบินไปอีกนะฮะโอ้โห คือ ไม่ยอมให้ เค โอ ในส่วนของวิสต้าไปได้เลยอยากรักษาในส่วนของ โอ้โหขาตีให้ได้นะฮะแล้วบิดสี่ครับผมจะเป็นใครเป็น คุณเบนเมลนะครับผมคือถ้าติดหนึ่งด้งแล้วตีเข้าไปจะได้โม่เจ็ดเหมือนอูซบหรือเจ้าเชฟขาแดงนั่นแหละแต่อันนี้ต่างกันก็คือเมื่อ เค โอ ได้โม่นะฮะ และยังไงดีผ่าน turn นะผมเปิดไว้สองด้งฮะ เข้า turn ของคุณเกียร์ครับผม คืออย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะโดนโซโลได้อีก อือฮึ แน่นอนมาแน่คุณเกียร์บุกหนักแน่นอนนะฮะ แต่ลงเป็น Nami ก่อนนะครับผมตัวนี้จาก โอ พี ศูนย์หนึ่ง คือเปิด top ห้าแล้วหยิบในส่วนของกลุ่มหมวกฟางขึ้นมือหนึ่งใบแล้วเอามาเป็นเลดฮอกนะฮะแบบนี้อันตรายสุดๆเป็นอีเวนต์นะฮะบวกเป็นเคาน์เตอร์บวก สี่พัน แล้วได้ เค โอ character ที่ power ต่ำกว่า สี่พัน ลงมา หยิบรอไว้เลยนะฮะ ก็คงเอามาไว้เป็นขารับเวลาจะตีส่วน character ไปแล้ววิต้าตีเข้าไปตัดในส่วนของคายะครับผมอันนี้คือไม่ได้ติดอะไรเพิ่มนะ เอาง่ายๆแค่นี้ต้องปล่อยนะผม power ต่างกันเกินไปคายะมี power แค่ศูนย์นะ และจากนั้นคุณเกียร์ตอนนี้ ด้งเพียบเลยนะอ๋อตีเข้ามานะผมก็ใช้เป็นอีเวนต์นะฮะ ที่ต้องทิ้งหนึ่งใบก็ทิ้งเป็นคุณเบนเมลแล้วก็ได้โม่สองนะครับผมโม่เป็นชูชูกับกินข้าวโอ้โหกินข้าวนี่โดนโม่ทิ้งเละเทะเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้งานสักทีคือเป็นใบดีฮะได้จั่วสองกับการไล่สามแต่ดีที่สุดอ่ะคืออยู่ใน trigger และลงมาเป็นโซโลไปอีกหก ยังไงต่อฮะเป็น เจ็ดพัน ไปเลยอย่างนี้น่าจะไม่รอดนะฮะแล้วก็ take เลย วืบขึ้นมาครับผม ไม่มี trigger อะไรตาเนี้ยคือแย่สุดๆเลยนะครับผม แต่อย่างที่บอกฮะ ต้องไปผสมกับ โอ พี ศูนย์สอง หรือ ศูนย์หนึ่ง บ้าง แล้วจะเล่นได้ดีกว่านี้เยอะ ผมลอง test มาแล้วนะ หลังจากในคลิปตรงเนี้ย คืออันนี้คือด้วยความรีบฮะ เอา โอ พี ศูนย์สาม เปิดกล่องปุ๊บ จัดเลยปั๊บ เนี่ยก็จะเป็นสภาพเนี้ยผม การ combo อะไรมันจะน้อยไปหน่อย ยิ่งได้คู่หูนรกโมจิคาปาจินะ ที่เป็นลูกน้องของบาร์กี้อ่ะ โอ้โหนะของดีเลย แล้วไว้ตีสวนกลับในฝั่งของโซทีม character ของโซโลได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยววันหลังผมถ่ายมาให้ดู และเทอร์โบแน่นอนฮะ ตีไปอันนี้ขอเอาเบาๆครับผม ห้าพัน เท่ากัน ขอการ์ดบนมือ หนึ่งพัน ตัดมือในส่วนของคุณเกียร์ให้ได้ แล้วคุณเกียร์ให้เป็นเลดฮอกไปเลยครับผม แต่ เค โอ ในส่วนของคุณเบนเมลไม่ได้ เพราะ power สูงกว่านะครับ และยังไงต่อครับผม บางท่านอาจจะใส่เป็นมีฮอกไล่เก้าก็ได้นะฮะ ก็ไม่ได้ผิดอะไร ไปลองดูกันได้ และอย่างไรดี และแต่ว่าตอนนี้ของเทอร์โบนี่ไม่มีอีเวนต์ถ้าฟันดาบ สามพัน โลกโผล่มาเลยนะฮะ ที่เอาไว้ค่าคอร์สห้ากลับไปใต้ deck และคุณเบนเมลตีเข้าไปที่โซโลนะฮะ ไม่ตีเข้าไปที่ leader นะผม คุณเกียร์ปล่อยเลยไม่เอา blocker มาบล็อกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเก็บ blocker ไว้ในช็อตที่มันสำคัญจริงๆ แต่ว่าหนึ่ง life อย่างเงี้ยอันตรายนะฮะ มีสิทธิ์แพ้สูงเลยถ้าไม่มี blocker ไปครับ บิดห้าน่าจะเป็นเชฟขาแดง วืบและมาจริงๆครับเชฟขาแดงก็น่าจะยกในส่วนของวิต้าขึ้นไป เพราะไม่มีค่า cost เอ้ยค่า power สามพัน นะฮะ ที่เป็นเป้าในการถูก เค โอ จากวิสต้าได้ โอ้โห แล้วโม่เป็น blocker ไปอีกเนี่ยฮะ ไม่มี blocker เล่นเลยสำหรับเทอร์โบใน turn นี้ และยังไงฮะ อีกสองด้งจะเปิดไว้รออีเวนต์หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่สองด้งฮะ หลายด้งพอสมควร จากนั้นบิด บิดสี่ครับผม บิดสี่เป็นใครฮะ เป็นอีเวนต์ครับผม สามพัน โลกนะฮะ เอาในส่วนของ blocker ชอปเปอร์ลงไปเลย และผ่านครับ อือหือ เนี่ยครับผม เลือกที่จะเอาในส่วนของเจ้าเชฟขาแดงขึ้น เออไม่ใช่เชฟขาแดงวิสต้าขึ้นไปนะฮะ พอจะไล่ลงมาก็ต้องไล่สามแล้วก็ไม่มีอะไรให้ เค โอ อ่า จะไล่ก็ไล่มาอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์งานกิจกรรมดีๆหน่อยครับผมกับวันที่ ยี่สิบหก นะฮะ งานศึกชิงโซโลที่มาบุญครองนะฮะ ก็รวมตัวกัน ห้า ล้าน โดยมีผม Turbo on Board เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ยังไงก็มากันได้ แล้วตีเข้าไป ห้าพัน แล้วก็ take นะฮะ ไม่มี trigger อีกแล้ว จากนั้นรวบตีหมดเลยเรียบร้อยครับผม ไม่อยู่จริงๆกับ deck สีแดง aggro แบบนี้ไม่ไหวนะ ยังไงขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผม และขอบขอขอบคุณคุณเกียร์เช่นกันที่มาอยู่เล่นกันกันกับผมใน Day One กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ลาไปก่อนทุกท่าน สวัสดีครับ